สวัสดีครับ วันนี้เราจะชวนทุกคนไปดูว่าเด็กๆในออสเตรเลียเขาเรียนกันยังไง ตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนจนถึงจบมัธยมเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ บางคนอาจจะนึกว่าเริ่มเรียนตอนอายุ 6 ขวบ แต่จริงๆ แล้วที่นี่เขาเริ่มกันตั้งแต่ยังเล่นกล่องกระดาษอยู่เลย
ตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็ก ที่เน้นการเล่นแบบมีเป้าหมาย ไปจนถึงระบบมัธยม ที่เปิดโอกาสให้เด็กเลือกเส้นทางตัวเองได้
แล้วสุดท้ายจะไปต่อมหาวิทยาลัย หรือเลือก TAFE ก็มีทางให้เลือกตามความฝัน ใครกำลังวางแผนเรื่องเรียนของลูกในออสเตรเลีย ห้ามพลาดนะคะ
เดี๋ยวนี้เห็นพ่อแม่หลายคนส่งลูกไปศูนย์เด็กเล็กตั้งแต่ยังไม่ถึง 5 ขวบเลยนะ เขาเรียกว่าระดับไหนหรอ
อ๋อ อันนั้นเรียกว่า Early Childhood Education หรือการศึกษาก่อนวัยเรียนจ้ะ ที่ออสเตรเลียเขาให้ความสำคัญกับช่วงวัย0ถึง5ปีมากเลยนะ เพราะเป็นวัยที่เด็กเรียนรู้เร็วที่สุดเลย
แล้วเด็กเล็กขนาดนั้นเขาไปเรียนอะไรกันหรอ ยังพูดไม่ค่อยได้เลย
ใช่เลย เด็กยังไม่ต้องนั่งเรียนแบบจริงจังหรอก ที่นี่เขาเน้นเรียนรู้ผ่านการเล่น เช่น ร้องเพลง วาดรูป เล่นบทบาทสมมุติ อ่านนิทาน เด็กจะได้พัฒนาทั้งด้านภาษา กล้ามเนื้อ ความคิด แล้วก็การเข้าสังคมด้วย
ฟังดูดีเลย แล้วมีที่ให้เลือกเยอะไหมอ่ะ
มีหลายแบบนะ เช่น Long Day Care หรือศูนย์ที่ดูแลทั้งวัน เหมาะกับพ่อแม่ที่ทำงาน Preschool หรือ Kindergarten สำหรับเด็ก 3-5 ปี เรียนแบบครึ่งวัน หรือแบบ Family Day Care ที่ดูแลกลุ่มเด็กเล็กในบ้านของคนดูแลเลย บรรยากาศอบอุ่นดี
อืม แล้วค่าใช้จ่ายแพงไหมอะ
ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยวันละประมาณ 100ถึง160 ดอลลาร์ต่อวันนะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะรัฐบาลเขามีเงินช่วย เรียกว่า Child Care Subsidy กับบางโครงการอย่าง Start Strong ก็ช่วยลดค่าเรียนให้กับเด็กอายุ 3-4 ปีด้วยนะ
อ๋อ ดีจัง แบบนี้ก็ช่วยให้ครอบครัวประหยัดได้เยอะเลย
ใช่เลย แล้วพอเด็กถึงประมาณ 5 ขวบ ก็จะเข้าเรียนเยียวัน แต่ก่อนหน้านั้นถ้าเด็กได้ผ่าน Early Childhood มาดีๆ นะ เขาก็พร้อมสำหรับโรงเรียนมากขึ้นเยอะเลย
ขอบคุณนะมานี่ เข้าใจระบบก่อนวัยเรียนของออสเตรเลียขึ้นเยอะเลย
ยินดีเลยจ้า ใครมีลูกอยู่ในช่วงนี้ก็ลองดูว่าแบบไหนเหมาะกับครอบครัวเราที่สุดนะ
แล้วพอเด็กโตขึ้นไปเรียนจบก่อนวัยเรียนแล้ว เขาเข้าสู่ระบบโรงเรียนยังไงนะ
พออายุประมาณ 5 ขวบ เด็กในออสเตรเลียก็จะเริ่มเข้าเรียนที่เรียกว่า Year 1 แล้วจะเรียนต่อไปเรื่อยๆ จนถึง Year 12 หรือเทียบเท่าม .6 บ้านเราเลย
อ๋อ เหมือนเป็นระบบต่อเนื่องยาวเลยใช่ไหม
ใช่เลย แบ่งง่ายๆได้เป็น 3 ช่วงนะ ช่วง primary school ประถม Year 1 ถึง Year 6 Junior Secondary มัธยมต้น Year 7 ถึง Year 10 Senior Secondary มัธยมปลาย Year 11 กับ Year 12
แล้วเขาเรียนอะไรบ้างอะแบบเน้นวิชาไหน
ส่วนใหญ่ก็มีวิชาหลักเหมือนบ้านเราเลย เช่น ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ พละศึกษา ศิลปะ เป็นต้น แต่ที่นี่เขาจะเน้นทักษะคิด วิเคราะห์ และการสื่อสารมากกว่าท่องจำ
แล้วเด็กที่นี่มีสอบใหญ่เหมือนโอเน็ตแบบบ้านเราไหม
มีสอบเหมือนกัน แต่จะเริ่มในช่วง Year 3 5 7 และ 9 เรียกว่า NAPLAN เป็นข้อสอบกลางทั่วประเทศ วัดด้านการอ่าน การเขียน คณิตศาสตร์ ภาษา
สอบทุกคนเลยเหรอ
ใช่ ทุกคนเลย แต่ไม่ได้สอบเพื่อแข่งขันนะ ใช้ดูพัฒนาการเด็กว่าเขาเรียนรู้ถึงไหนแล้ว ต้องเสริมตรงไหน
ฟังดูเป็นระบบที่ช่วยพัฒนาเด็กจริง ๆ ไม่ใช่เอาไว้คัดออก
ถูกต้องเลย และพอเข้าสู่ Year 11 12 เด็กจะเริ่มวางแผนชีวิตต่อว่าจะเรียนต่อมหาวิทยาลัย หรือไปสายอาชีพ เช่น TAFE
TAFE คือเรียนวิชาชีพใช่ไหม
ใช่ เป็นหลักสูตรสั้นๆ สำหรับคนอยากเรียนงานเฉพาะด้าน เช่น ช่างเสริมสวย งานก่อสร้าง ธุรกิจ การทำอาหาร พยาบาลช่วย เป็นต้น
แล้วถ้าจะเข้ามหาวิทยาลัยล่ะ
ก็ต้องเรียน Year 12 ให้จบ แล้วจะมีระบบที่เรียกว่า ATAR เพื่อใช้ยื่นเข้า เดี๋ยวเรื่อง ATAR ไว้คุยในตอนหน้านะ
โอเค งั้นวันนี้เข้าใจภาพรวมของเยีย1ถึงเยีย12 แล้ว ขอบคุณมากนะ
ยินดีเลยจ้า ระบบที่นี่เขาออกแบบให้เด็กได้เติบโตตามจังหวะตัวเอง ไม่มีสอบตกแบบบ้านเรา แค่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ก็พอ
เมื่อกี้มานี่บอกว่า ถ้าอยากเข้ามหาวิทยาลัยที่ออสเตรเลีย ต้องใช้ ATAR ด้วย แล้ว ATAR นี่มันคืออะไรเหรอ
ATAR ย่อมาจาก Australian Tertiary Admission Rank พูดง่ายๆ คือ อันดับของเด็กมปลายทั่วประเทศ ว่าเราเก่งแค่ไหนเมื่อเทียบกับคนอื่น
เหมือนเป็นคะแนนสอบเหรอ
ไม่ใช่คะแนนตรงๆ แต่เป็นอันดับ เช่น ถ้าเราได้ ATAR 80 แปลว่าเราอยู่ในกลุ่มบน 20%ของประเทศ แปลว่าเราเก่งกว่าคนอื่นประมาณ 80%
อ๋อ คล้ายๆเปอร์เซ็นต์จัดอันดับนะ แล้วเขาคิดยังไงอะ
เด็ก Year 12 จะเรียนหลายวิชา เช่น อังกฤษ คณิต ฟิสิกส์ ศิลปะ ธุรกิจ เป็นต้น เขาจะเก็บคะแนนจากทั้งการเรียนในโรงเรียน และการสอบกลางของรัฐ
แล้วเลือกวิชายังไง
จะเอาแค่ 5 วิชาที่ได้คะแนนดีที่สุดมาคิดเป็น ATAR โดยต้องมีวิชาภาษาอังกฤษรวมอยู่ด้วยเสมอ คะแนนก็จะถูกปรับให้เทียบกันได้ทุกวิชา แล้วเอาไปจัดอันดับทั่วประเทศ
ฟังดูเครียดอยู่นะ
จริงๆ ก็มีแรงกดดันบ้าง เพราะบางคณะต้องใช้ ATAR สูงมาก อย่างเรียนหมออาจต้องได้ ATAR 99 ขึ้นไป แต่ถ้าเรียนคณะทั่วไป บางที่ขอแค่ 70-85 ก็เข้าได้แล้ว
แล้วถ้า ATAR เราไม่ถึงล่ะ
ก็ยังมีทางเลือก เช่น เรียนคอร์สพื้นฐานก่อน Foundation Year หรือไปเรียนที่TAFE แล้วโอนหน่วยกิตเข้ามหาวิทยาลัยภายหลังได้
ดีจังเลย มีหลายทางเลือกให้เด็ก ไม่ใช่แค่ทางเดียว
ใช่เลย ระบบเขายืดหยุ่น เราแค่ต้องวางแผนดีๆ ถ้ารู้ว่าอยากเรียนอะไรก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่ Year 11 เพราะคะแนนเก็บมีผลกับ ATAR เหมือนกัน
โอเค เข้าใจละ ATAR ไม่ใช่คะแนนสอบธรรมดา แต่คือตั๋วเข้ามหาลัยของเด็กที่นี่
พูดได้เป๊ะเลย ใครที่มีลูกหลานอยู่มัธยมปลายในออสเตรเลีย อย่าลืมให้กำลังใจเขาเรื่องนี้นะครับ
มานี่ เมื่อกี้เราคุยเรื่อง ATAR ไปแล้วนะ ถ้าเด็กคนไหนไม่อยากเข้ามหาวิทยาลัยล่ะ มีทางเลือกอื่นไหม
มีเลย ทางเลือกที่ดีมากก็คือ TAFE นี่แหละ ชื่อเต็มคือ Technical and Further Education ก็คือการเรียนสายอาชีพแบบเน้นปฏิบัติจริง
อ๋อ แบบเรียนแล้วเอาไปทำงานได้เลยใช่ไหม
ใช่เลย TAFE เหมาะกับคนที่อยากทำงานเร็ว อยากได้ทักษะเฉพาะด้าน เช่น การทำผม ทำอาหาร พยาบาลผู้ช่วย ช่างเทคนิค ธุรกิจเล็กๆ การท่องเที่ยว ก่อสร้าง อะไรแบบนี้
ต่างจากมหาวิทยาลัยยังไงอะ
มหาวิทยาลัยจะเน้นทางทฤษฎีมากกว่า เรียนลึกๆ ระยะยาว ใช้เวลา 3-4 ปี เหมาะกับคนที่อยากเป็นหมอ วิศวกร ครู นักกฎหมาย นักบัญชีพวกเนี้ย ส่วน TAFE เรียนสั้นกว่า จบเร็ว บางคอร์สเรียนแค่ 6 เดือนถึง 2 ปี ก็ออกไปทำงานได้แล้ว
แล้วเรื่องค่าเรียนล่ะ ต่างกันเยอะไหม
ต่างมากเลยนะ เรียนมหาวิทยาลัยค่าเรียนปีละ 7,000 ถึง 15,000 ดอลลาร์ หรือมากกว่านั้น แล้วแต่สาขา บางคนต้องกู้เงินเรียนด้วย แต่ TAFE ค่าคอร์สถูกกว่าเยอะ บางหลักสูตรแค่ 2,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์ต่อปี และบางคอร์สรัฐช่วยจ่าย เรียกว่า subsidize เด็กก็จ่ายแค่บางส่วน
ถ้าอยากทำงานเร็ว ไม่อยากเป็นหนี้เยอะ TAFE ก็ดูคุ้มดีนะ
ใช่เลย และที่ดีคือ จบจาก TAFE แล้วก็ยังไปต่อมหาวิทยาลัยได้ บางคอร์สโอนหน่วยกิตได้ด้วยนะ
งั้นพูดง่ายๆ คือ เปรียบเทียบ มหาวิทยาลัย TAFE ระยะเวลา 3-4 ปี TAFE 6 เดือนถึง 2 ปี เนื้อหา วิชาการทฤษฎี TAFE ปฏิบัติทักษะอาชีพ ค่าเรียน แพงกว่า TAFE ถูกกว่า เหมาะกับ คนที่อยากเรียนลึก คนที่อยากทำงานเร็ว
ถูกต้องเลยมานะ สุดท้ายแล้ว เด็กแต่ละคนก็เลือกเส้นทางของตัวเองได้ ไม่ต้องเรียนแบบเดียวกันหมด ขอแค่ตั้งใจ และรู้ว่าเราชอบอะไรจริง ๆ ก็พอ
โอเคเลย แบบนี้ก็สบายใจได้แล้วว่าทางเลือกมีเยอะไม่ใช่แค่มหาลัยอย่างเดียว
ใช่แล้วจ้า
ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของระบบการศึกษาในออสเตรเลีย ที่เริ่มตั้งแต่ยังเล็กยันโต พร้อมทางเลือกหลากหลายที่ไม่จำกัดแค่มหาวิทยาลัยเท่านั้น เพราะ
ที่นี่ไม่ได้สอนให้เด็กทุกคนต้องเหมือนกัน แต่เปิดโอกาสให้เขาเป็นในแบบที่เขาอยากเป็น
หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้กับครอบครัวตัวเองนะครับ
แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่อง ATAR ให้เข้าใจง่ายที่สุดแบบไม่ต้องงงอีกต่อไป
แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ